ฮอตเวอร์ อิงฟ้า วราหะค่าตัวล่าสุดต่อชั่วโมง แรงแซงหน้าซุปตาร์ไปแล้ว ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนางงามที่ฮอตที่สุดในพ.ศ. นี้จริงๆค่ะสำหรับอิงฟ้า วราหะ มิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2022 และรองอันดับ 1 มิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลปี 2022 ล่าสุดกลับมากระหึ่มอีกครั้งกับเรตติ้งค่าตัวอิงฟ้า ที่ตกอยู่ในราคา 700,000 บาทต่อชั่วโมง เรียกว่าพุ่งทะยานแซงหน้าคู่ซุปตาร์ชื่อดังอย่างณเดชน์ คูกิมิยะ ที่ค่าตัว 350,000 บาทต่องาน และญาญ่าอุรัสยา ที่ได้ 300,000 บาทต่องานค่ะ ทั้งนี้เมื่อช่วงเดือนกันยายนที่ผ่านมา ณวัฒน์ อิสรไกรศีล บอสใหญ่แห่งเวทีมิสแกรนด์ได้ออกมาพูดถึงค่าตัวอิงฟ้าโดยระบุว่า ถ้าเป็นไลฟ์สดคิดเป็นชั่วโมง คือเกินได้ 15 นาที คือถ้าพูดตรงๆว่าตอนนี้คิด 700,000 บาทตามมาตรฐาน ถ้าเราคิด 500,000 บาทเหมือนเดิมก็จะมีมาทุกวัน และพอมีมาทุกวันอาการน้องอย่างที่เห็นจะไม่ได้พักเลย ที่เราขึ้นราคาไม่ใช่ว่าดังมากนะ แต่ถ้ามันทำให้น้องได้พักบ้าง เพราะตอนนี้ก็ยังมีในส่วนของงานพรีเซนเตอร์อีก ก็แทบจะหยุดรับก่อน เพราะว่ายังใช้หนี้งานพรีเซนเตอร์เก่าไม่หมดเลย แล้วบางตัวก็ยังไม่ได้ถ่ายโฆษณาด้วย ส่วนที่มองว่าเป็นนางงามทำไมถึงอัพราคาได้ ดาราเขามีเรทสูงกว่านี้นะ เพราะว่าดารามีหลายคน ถ้าไม่ได้คนนี้ไป ก็เอาคนนั้น แต่อิงฟ้ามิสแกรนด์ไทยแลนด์มีคนเดียว ก็เลยกลายเป็นจุดที่แตกต่าง และก็เลยบอกว่าคุณภาพของน้องด้วย ที่เป็นตัวชูโรงทำให้ทุกคนอยากได้น้องไปร่วมงาน คือร้องเพลงได้ acting ได้ พูดได้ โดยที่ไม่ต้องไปสอนว่าทำอะไรเหมาะสมหรือไม่เหมาะสม และน้องเป็นคนที่อยู่ใกล้ใครแล้วคนจะชอบ จะรักก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไร และนี่คือสิ่งที่เป็นจุดขายที่ทำให้น้องแตกต่างจากคนอื่น ขอขอบคุณที่มาข่าวจากไทยนิวออนไลน์ค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานดารากอสซิปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ